หวัดดีครับมื้อนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผมพาพี่น้องอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านกุดหว้านะครับ อำเภอกุฉินารายณ์หรือบัวขาวนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ได้มาแล้วคลิปหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นคลิปที่สอง นะครับ คลิปที่สอง กับพาเบิ่งคลิปที่สองต่อไป คือสิแม่นเนาะแม่กับลูกนี่ แม่นน้อยห้องเฮาเนาะจูงอยู่นี่ แม่นแล้ว
ครับ
ฮะ แม่กับลูก
ครับ
เออ โอ้แม่กับลูกลูกตัวผู้หรือตัวเมียล่ะ
เมียครับ
เอาลูกตัวเมียได้ครับเด้อนั่นเด้อลูกตัวเมีย ลูกแรกเพิ่นเนาะ
ตัวที่สอง
โอ้ตัวที่สองแล้วบ่ เอาลูกตัวที่สองนี่ละแม่กับลูกลูกตัวเมียได้ครับน่ะตัวที่สอง ทกถอนบ่ได้เนาะ
ครับผม
อืมเอาประมาณจักเม็ดสามสิบบวกอยู่ดอก เอาหางกันยาวอยู่ นี่ละ ได้ลูกสองตัวเด้อแม่นี่ เอาออกจอยจักหน่อยก็บ่เป็นหยัง
จอย
อืมจอยบ่แม่นบ่แม่นตำหนิจอย เอาไปใส่หัวหารจักถ้วยหนึ่งนี่พี่ขึ้น แม่นบ่
สองศอกละ
เออนี่ลูกคน เอาราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาอยากได้หมื่นห้าห้าร้อย
หมื่นห้าห้าร้อยแม่กับลูกเด้อลูกตัวเมียนี่ เอาลูกเพิ่นลูกที่สองครับ ได้ลูกสองแล้วแม่กับมี
ครับผม
อืมเอา เบอร์เมื่อเมื่อเท่านี้เนาะเมื่อเท่านี้
ครับเบิดขายเบิดล่ะ
อืมโอ้ขายหมดแล้ว
ครับ
เบอร์โทรครับ
เบอร์ศูนย์เก้าแปดหนึ่งหกสาม
ศูนย์ ศูนย์เก้าแปดหนึ่งหกสาม
เจ็ดสองเจ็ดสี่
เจ็ดสองเจ็ดสี่
พระอาจารย์โคกหนองบัว
พ่อใหญ่จัน
บ้านโคกหนองบัว
บ้านโคกหนองบัวอำเภอใดก่อน
โพชัยครับ
โอ้โพชัยร้อยเอ็ดนะครับน้ำพ่อใหญ่ตู้นี่แหละเนาะ
ครับผม ครับ สายเดียวกัน
โพชัยร้อยเอ็ดสายเดียวกันขอบคุณหลายๆเด้อพ่อ
ครับผม
พ่อใหญ่จัน น้องอ๋อย น้องอ๋อยขายดี ถอนหลักแล้วขายดีขนาดมื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีน้องอ๋อยใส่ล่ะ แม่ โอ้แม่ลูกแม่ลูก แม่ลูก โอ้เจอเสียไทยไทยข้างหลังคือเก่า ไทยทั้งหน้าบ่ได้เสียไทยต้องไทยทั้งหลัง แม่กับลูก โอ้ยแม่เพิ่นก็ดีร้อยสามสิบขึ้นอยู่ดอกเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวนะครับน้องอ้อยกำลังถอนหลักอยู่กำลังถอนสมอ กำลังถอนสมอเรืออยู่
นี่นี่แม่มันนี่เฮ้ยตัวนี้
พี่ เต่าแก่เพิ่นนั่งใส่หอมว่ามันไปเที่ยวทะเลบาดนี้ <laughs> โอ้ ฝนลิ่น นี่บ่น้องอ้อย เอาแม่กับลูกเด้อแม่ก็ที่ร้อยสามสิบขึ้นอยู่ดอกน้องอ้อยเนาะ อ้าว ลูกตัวเมียตัวนี้มันคืองามนะ ลูกแรกเพิ่นงามตัวสนอนี่เนาะโอ้ลูกตัวเมียนี่สีไหมทองเลยเป็นลูกชาโรเล่บ่มัน ชาโรเล่เด้อแม่นี่นะเอาเป็นมันเล่ อ่าผสม ชุบนี่แม่กับลูก ตำนี้ไม่มีเนาะแข้งขาดี ราคาเท่าไหร่ละอ้อย
หมื่นสามพันเจ็ดร้อยจ้ะ
หมื่นสามพัน นะ
หมื่นสามพันเจ็ด
โอ้หมื่นสามพันเจ็ดร้อยได้ลูกตัวเมียนะครับนี่เด้อ ลูกตัวเมีย หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยครับเอาโคมนี่ไปเลี้ยงลูกเพิ่นงามๆครับเอาเป็นมันเล่ลูกเพิ่นซาโรเล่
ลูกมันล่ะ
อืม หมดเท่านี้บ่โอ้ย
หมดแล้วค่ะตอนนั้น
เอา
เนื้อแล้ว
โอ้อันนั้นเพิ่นเอาไปแล้ว
ค่ะมันเอาไปแล้ว
เอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสอง
ห้าห้าสอง
สามเจ็ดสองเก้า
สามเจ็ดสองเก้าอืมเอาถูกๆเด้อแม่กับลูก เอาไปเลี้ยงกับลูกชาโลเล่ให้จึงได้โทรหาน้องอ้อยเด้อ จากธัญพรฟาร์มอำเภอนาคู่ กาฬสินธุ์อืมเอาน้องอ้อยนี่ครับอืมเอา เอาขอบคุณหลายๆครับ มื้อนี้ขายดีตัวมื้อนี้เนาะ อืมขายดีว่าน้องอ้อยนี่ขายดีตลอด นั่งห่มไปทะเลเลยมื้อนี้ เอาได้หยังมากครับมื้อนี้ มาซื้อ <laughs> พ่อใหญ่ขิมไปทางใดเดี๋ยวนี้ โอ้ยไปส่งงัวแล้วขายดีอันนี้ของผู้ใดเนาะนี่ ห้อยอุดไปทางใดเนาะ ยายเปื้อ หวัดดีครับ ห้อยอุดไปทางใดแล้วบัดนี้ห้อยอุด เออ
ห้าร้อยไปห้าร้อย
อืม
ห้าร้อยสองยี่
เออ
ทุน ห้าร้อยสองยี่
พ่อใหญ่อุดไปทางใดเนาะบัดนี้จูงงัวไปใส่
ว่าก็ขาดทุนหลายบท ว่าเอาสามร้อยไปสามร้อย
กำลังต่อกัน พ่อใหญ่อุดไปทางไหน พ่อใหญ่อุดไปไหนพ่อใหญ่อุดหายไปแล้ว
อ่าเมื่อแล้วครับเมื่อแล้วครับโอ้เมื่อแล้ว
เอาไง ไงป่านกันมาแล้วมื้อนี้
เมื่อแล้วนี่คู่นี้หมื่นหกพันร้อยหนึ่งขาย
เอามาขายดีสุดมื้อนี้ หมดไปแล้วขายดี
สามพันสอง ขาดทุนเจ็ดร้อยเนี่ย
เอา
แม่นขาดทุนสาม
ขายแล้ววันนี้ปืนนี่
ขายแล้วครับ
ทั้งสองเลย
แม่นครับ สองพันกับพัน
ได้กำไรหรือขาดทุน
ขาดทุนเจ็ดร้อย กูต้องว่าอยากซื้อ
ขาดทุนก็ขาย
นั่นก็ซื้อน้ำเอาแดงเลย
อยากขาย หมดแล้วมันนี่ปื้อ
แปดร้อยก็ล่องให้สองร้อย แม่ลูกมันก็ได้อยู่เหลือแม่ลูกแม่ลูกเด็กเจ็ดร้อย
พ่อใหญ่นี่ไปใส่เนาะ ขายไปแล้ว ห้อยช้ำอยู่ใส่
ไม่จำ ก็ได้ไง
ไม่ได้หยังเลย
มีแต่นางเอกพอต้องเลยเนี่ย เบิ้งเบิ้งกันเบิ้งนางเอกพบกันเลย
เอาเบิ้งห้องผู้ต้อง
เออพอต้อง
นางเอกเลยวันนี้
นางเอก
นางเอกเลย ยืนนิ่งๆเงี้ยวๆนางเอกเลยมันนี่ ได้ลูกมาตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งครับ
ตัวเดียว
ตัวเดียว
หางเงี้ยวๆ
แล้วหมู่บ้านนี่
โอ้หางเงี้ยวๆนี่
ครับ
เม็ดเท่าไหร่เนี่ยต้อง
นะ
สูงเม็ดเท่าไหร่
โอ้ยเมตรสามสิบกว่า
เม็ดสามสิบบวกหางกันเงี้ยว โตกันเงี้ยวหางกันเงี้ยวได้ลูกมาตัวหนึ่ง
ได้ลูกตัวหนึ่ง
ตกถอนบ่ได้
บ่ได้
หู้กับหู้ จับได้รูปได้ ค้ำได้บายได้ เป็นตะเลี่ยง
เป็นตัวเลี้ยง
เด็กน้อยเลี้ยงได้
เลี้ยงได้ครับ
ผู้ใหญ่เลี้ยงดีผู้เฒ่าก็เลี้ยงได้ มันหู้
มันหูครับ
ราคาเท่าใดล่ะครับ
หมื่นสามครับ
หมื่นสามพัน
ครับผม
ต่อได้
ได้
ตัวเดียวเดียวบ่ใช่ต้อง
ครับมีตัวเดียว
หนึ่งหมื่นสามพัน นางเอกตัวเดียวเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่งศูนย์สาม
หนึ่งศูนย์สาม
หกเก้าเจ็ดสอง
หกเก้าเจ็ดสอง พ่อใหญ่ต้องเสลภูมิร้อยเอ็ด ไปหาพ่อใหญ่อุดก่อน ห้อยอุด ห้อยอุด ทางไหนล่ะครับเมื่อนี่หวัดดีครับ โอ้ยห้อยอุดจากอำเภอโพนทอง ผู้เสียงดังฟังชัด <laughs> มื่อนี้อยู่ตลาดบ้านกุดว่าแม่สาวน้อยนี่บ่โอ้เป็นลูกเพิ่นเป็นลูกเพิ่น
ครับครับลูก
โอ้เป็นลูกเพิ่น
ลูกแรกครับ ลูกแรก
เอาคืองามแต่ลูกแรก
แต่ว่ารัดมาได้
ลูกแรกคืองามแต่นี่
งาม
อันนี้แม่เพิ่นนี่ เม็ดสี่สิบขึ้นได้
ครับ
ถึงบ่
ถึงครับถึง
ถึงนี่ลูกเพิ่นนี่ ลูกสาวสวยๆเป็นลูกแรกนะครับเด้อ
ครับครับลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกประมาณจักสี่ห้าเดือนห้าเดือนสี่เดือนนี่แหละเนาะ ประมาณนี้เนาะน้ำในก็ดีได้ลูกเพิ่นเด้อเป็นลูกตัวเมียครับเป็นลูกแรกของเพิ่น อันนี้เป็นแม่เพิ่น
ประกันตำหนิทุกอย่าง
เอาเม็ด เม็ดสามสิบห้าขึ้นนี่แหละเนาะ
ครับ คงจะบ่หลายกว่านั้น
อืมเอาร้อยสี่สิบแล้ว
สี่สิบบวกเนาะ
ประมาณนั้นเนาะร้อยสี่สิบบวก ประกันตำนี้แข้งขาบ่ได้ เอาโอนต้นทั้งใต้ ดี แม่กับลูกลูกแรก ประกันตอนนี้ให้
ครับ
ราคาประกันเท่าไหร่
ราคาประกันมันสามหมื่นกว่าหมดแล้วครับ
เออเท่าไหร่ครับ
เอาสามหมื่นห้าแล้วครับเปิดไว้
เอาสามหมื่นห้าเปิดไว้
เปิดไว้ครับ
ต่อได้
ตัวได้ครับตัวได้
คุยกันได้ สามหมื่นห้าแม่ลูกเพราะว่าลูกเป็นลูกตัวเมียสวยงาม
สามหมื่นห้าสามหมื่นห้าก็ไว้จะส่งน้ำได้ไหมล่ะ
นี่ โอ้สามหมื่นห้านี่ไปส่งให้
ครับ
ทั่วทีบทั่วแดน
โอ้ก็บ่ไก่ปานใดครับ
กับพ่อไก่ปันใด กับพ่อไก่ปันใด
เอาสม หมอสมกับกับไรวะนี่ล่ะ
เหมาะสมกับกำไรนี่ได้ลูกเพิ่นเด้อสวยเด้อครับสีแดงๆนี่เด้อนี่ลูกเพิ่นนี่เบื้องกล้องหู้ก็หู้
หลายกิโลเนี่ยมันก็จะแพง
หู้หู้ก็หู้ นี่แม่สามหมื่นห้า
ครับ
ต่อได้
ครับ
ห้องไว้ซื้อๆดอก
ราคาบ่ส่งก็สามหมื่น
โอ้ขันบ่ส่งก็สามหมื่น
ครับครับ
ขันส่งนี่สามหมื่นห้า
ครับครับ
โอ้ขันบ่ไปส่งนี่สามหมื่นซื้อๆ
สามหมื่น
แต่ว่ากันยังต่อได้อีก
ตัวได้ครับตัว
แต่ว่าหันไปส่งให้นี่คือสามหมื่นห้า
ครับคันบ่ไก่อีหลี
กันบ่ไกลดิ
นั่นโอ้ยจะสมานี่แหล้วออกอันโทรทัศน์โทรศัพท์
พอพอ เอาเลยแนวแนวแนวบ่ได้ยำ
โอ้ย
ของพ่อใหญ่ลี่นี่บ่ได้ยำดอก
กินน้ำกินในน้อย
บ่ได้ยำ ขายดีเป็นให้แล้วหมดแล้วเด้นี่
โอ้เจ้าว่าเฉียวหลุดเบิดเอาเลย
ลูกกระซ่าแม่นเถอะกูสามสามปีนึง
บ่ บ่เกี่ยวติ
บ่เกี่ยว
แค้วนี่ไม่เกี่ยว
ของมันนี่มัน
ของมือเป็นจังไดอันนี้แม่นบ่นี่ห้อยอุ่นนี่
ครับ
นี่แม่นบ่
โอ้อันนี้ก็แม่นครับหมื่นสิบห้าร้อยครับ
อ๋อแม่น แม่ลูกบ่ลูกลูก
หมื่นสิบห้าร้อย
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ครับ
อันนี้เม็ดสามสิบห้าขึ้นแม่เพิ่น
ครับ
เบิ่งลูกตัวผู้เด้อเด้อ อืม ลูกตัวผู้สีแดงๆเอาเพิ่นก็ให้ลูกสีแดงดีนะ
ดีครับ
ไหนดีเนาะลูกสีแดงแต่ไม่เป็นตัวผู้ได้ลูกเพิ่นเด้อโอ้ตัวที่เท่าไหร่เพิ่นละลูกนี่
ตัวที่สองครับ
โอ้ลูกเพิ่นตัวที่สองเนาะ หมื่นเท่าไหร่
หมื่นสิบห้าร้อยครับร้อง
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
รอดไม่ได้บัว
เออต่อได้
ไม่ได้ซื้อครับ
<laughs> ต่อได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเอาแม่กับลูกลูกสีแดงๆอันใดอีกครับบัดนี้
คู่ครับคู่เถอะคู่เถอะ
เออคู่ผู้
คู่เล่
คู่นี่ป่ะ
คู่เล่สามหมื่นนะครับคู่เล่
โอ้โอ้ไหนตัวไหน
ตัวนี้ครับตัวนั้นครับ
โอ้อันนี้อันนี้เป็นเป็นชาโลเล่ตัวผู้เนี่ย
เล่ครับ
แปลเป็นคู่คือเกือบ อันนี้ชาโลเล่
ตัวเดียวกันเลยครับครับครับ
เอาตัวเดียวเท่าไหร่ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวเหมือนหาครับ
โอ้ตัวนี้หมื่นห้าประมาณเม็ด เศร้าบวกหมื่นห้า
ลองลอง
หมื่นห้าตัวผู้เด้อหมื่นห้า
สวยๆรถน้ำหลายๆ
โอ้อันนี้ก็ตัวผู้คือกัน
ครับตัวผู้
ตัวผู้เป็นชาโลเล่ไปขุน
สี่พันห้าตัวนี้
โอ้หมื่นสี่พันห้าร้อยหนึ่งหมื่นสี่พันร้อยตัวนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันร้อยเด้อเป็นชาโลเล่ตาเพิ่นแดงแดงสีชมพู
ครับครับตรงนี้มันมันเลือดเลือดสูง
โอ้มันเลือดสูงอันนี้เนาะ หมื่นสี่พันห้าร้อย
ครับ
อืมเลือดสูงตัวนี้เนาะ เอา ตัวไหนอีกแม่นบ่แม่สาวมั้นี่
นี่ตัวนึงครับนี่นี่
โอ้แม่สาวงามตัวสินี่
หมื่นสิบห้าร้อยครับตัวนี้
ซับเพิง
ตัวนั้นตัวนั้นตัวเถิก
สวย อืม
ตัวนั้นหมื่นห้าร้อย
แม่สาวนี่เท่าไหร่นี่
ตัวนั้นขายแล้ว ตัวนี้มาหมื่นสิบห้าร้อยครับ
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแม่สาวบ่มีตำหนิ
บ่มีครับ
ประกันให้หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยตั้งแต่ก็เห็นอยู่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยังน้อยอยู่
ครับสวย
ประมาณจัก สี่ชนปีนี่ละเนาะ
ตั้งตั้ง ครับครับต้นต้น
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเอาบัดนี้ตัวใดอีกครับบัดนี้
มันเบิดแล้วครับเบิดแล้ว
อันตัวฟูนี่
ตัวผู้นี้หมื่นห้าร้อยครับ
หมื่นกับห้าร้อยตัวนี้เด้
ครับนี่นะตัวนี้แหละครับ
โอ้ตัวนี้หมื่นกับห้าร้อย
นะ
เอออันนี้หมื่นกับห้าร้อยเด้อตัวผู้อืมหมดเท่านี้มื้อนี้เนาะ
แม่นแม่น
เอา มันเยื่องแสนแม่ลูกงามๆนี่บัดเอา
ขายแล้ว คนพบเป็นหยังครับปล่อยรถสนเข้าไหม
เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้า
เก้าห้าหนึ่งศูนย์
เก้าห้าหนึ่งศูนย์
พ่ออุดโพนทอง
พ่ออู๊ดโพนทอง
ครับ
เสียงดังฟังชัดโทรมาคุยได้
ครับครับ
เด็กดื่นเที่ยงคืนก็
โทษได้โทษได้โทษได้ครับผมมีผู้ให้
รับได้ โน่ได้ บ่มีผู้ให้ ตลอดยี่สิบห้าชั่วโมง
ครับครับครับยี่สิบห้า
อืมคุยกันได้ครับอืมเอาบ่มีปัญหาเด้อครับห้อยอูดโพนทองเชียงเชียงเนาะ
ครับครับ เชื่องเชื่องเลยเนี่ย
ขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆห้อยอุด อันนั้นของซุ่มห้อยโก้บ่
ห้อยโก้ครับห้อยโก้หัวเนื้อ
โอ้ห้อยโก้ หมดแล้วเอานี่ขายแล้วเด้อพ่อใหญ่ปึ พ่อใหญ่ปึขายไปแล้ว ทางใดเหมือนเนาะบัดนี้เบิ่งงัวไปทางใดบัด งัวเรา เอามาทางพี่ก่อนครับ อันนี้ของแม่ใหญ่ หูบ่ แม่ใหญ่หู อาของแม่ใหญ่หูมาเป็นลายแต่แม่ใหญ่หู ของแม่ใหญ่หูบ่นี่แม่ ของแม่ใหญ่หูมันหลายแถวมื้อนี่ แม่ใหญ่หู กองเอเล่อยู่บัดนี่
กอกเด้
ออกมาเป็นฝูงเลย
เอาผูกไว้แล้วว่าได้กอกแล้วเอาผูกไว้เดิน
ออกมาเป็นคอกเลย
ว่าได้นอนนิ่งนี่
อันนั้นแม่นหยังแม่งามออกอยู่บ่มื้อนี่ ตัวน้องงามนั่นใหญ่ๆนั่น
มันเป็นง่วงมัน
เอาเป็นง่วงหมันหมดแล้วไปบัดนี้
ปล่อยแล้วมีง่วงอยู่แค่
นี่บ่ใหญ่หูนี่บ่ โอ้
ตัวนี้กับตัวนี้
แม่สาวนี่
หมื่นห้า
โอ้อันนี้หมื่นห้าแม่สาวนี่ หมื่นห้าแม่สาวนี่ก็หมื่นห้า
ผู้พุ่นจังคอยตัวละสามพัน
โอ้อันนี้หมื่นห้า
อืมหมื่นห้า
ร้อยเศร้าขึ้นเด้อแม่สาว แม่นี่โคตรใหญ่ๆนี่หมื่นห้าคือกัน สูงนี่นี่เนาะเม็ดเท่าไหร่นี่
ร้อยสี่
ร้อยสี่สิบขึ้นแม่สาวประมาณจัก ปีสองเราไปนี่สองปีแล้วป่ะ
ว่าถ้าพอดีเลยล่ะสองปีก็กว่า
หมื่นห้า สองปีก็กลัวหมื่นห้าอันแม่นี่หมื่นสามบ่นี่
แม่นผู้หุ่น
โอ้แม่นี่หมื่นสาม
ตัวละหมื่นสามแดงสองแดงเนี่ย
อันนี้หมื่นสามเนี่ยเป็นตัวเมียของแม่หูครับเม็ดเศร้า อันนี้หมื่นสาม เอา หมื่นสามอันนั้นก็หมื่นสามเดี๋ยวนะครับเพิ่นจูงว่าไปอยู่ อันนี้ก็หมื่นสาม อันนี้ก็หมื่นสามเด้อของแม่หูครับเม็ดเศร้าขึ้นครับเป็นตัวเมีย หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสามพัน เอา ไล่ลูกงัว เมื่อเราบ่ยายหู
นั่นแหละครับ
เมื่อเท่านี้เนาะ เบอร์โทรยายหูครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ค่ะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เด้อบัดนี้เอาแม่สาวทั้งหมดราคาบ่แพง ให้โทรมาหาแม่ยายหูนี่ครับ
นั่นทำยังไงว่าตัวละหมื่นห้าร้อยอยู่ตัวเดียว
ตัวใด
ขาว
โทรมาหาแม่ยายหูนี่เนาะ
ครับผม
ใส่ตัวใดก่อน
นั่นที่ขาวหันหน้ามา
หมื่นเท่าใดก่อน
หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อยแม่สาว แม่สาวโอ้ หูด้วยครับเดี๋ยวเอาหู นี่ละ หมื่นห้าร้อยครับหมื่นห้าร้อยแม่สาวแม่นี่ของแม่หู เม็ดเศร้าขึ้น เม็ดเศร้าขึ้นแข้งขาบ่มีตำหนิบือเรื่องได้ หมื่นครับห้าร้อยนะครับเด้อแม่นี่ ยายหูแม่นบ่ตัวนั้น แค่โลเล่น่ะขายแล้ว หมื่นห้าร้อย เอาเพิ่นขายแล้วครับ โทรมาหาแม่ยายหู แม่ยายหูจากร้อยเอ็ดเด้อครับนี่เอา
ตัวใดว่าขายก็บอกได้จ้ะตัวใดขายแล้วกันแล้วไป
ฮะ แล้วไปยังตัวใดบ่ทันขายก็บอกกัน
ยังโทรมาค่ะ
เออจังโทรมาเด้อ แม่ยายนางกับห้อยลุยมื้อนี่
กองเล่เล่อยู่
เออ เป็นฝูงเลยมันเนี่ยเอามาเป็นฝูงแม่นบ่มื้อนี่
แม่นโคตรอร่อย
เอาแม่นหมดเด้ออันผูกอยู่อยู่เงาไม้นี่
อยู่เหงาไหมแม่น
เอามองหมานของห้อยบอมตัวนี่
ขายแม่มัน ขายแม่มันออกแล้วแต่ลูกมันกองเอเล่
ห้อยบอมมาผูกนี่ห้อยบอมว่าได้ขายดีๆอยู่เงาไม้
ห้อยบ่ไม่ยังให้ถือ
โอ้เท่าใดตัวน้อยๆนี่
ตัวน้อยๆสี่พันหาไอ้
สี่พันห้าขายแม่เพิ่นไปเป็นตัว
ขายแม่มันไปแล้ว
เป็นตัวผู้เนาะ ตัวผู้นี่เท่าใดนี่
ตัวผู้นี่เก้าพันหา
เก้าพันห้า ตัวผู้นี่เก้าพันห้าขายแม่ไปแล้ว อันนี้ก็แม่น
แม่นค่ะเจ็ดสิบห้าร้อย
เจ็ดพันห้าตัวเมียได้นี่สี มุมบักตาลนี่ละเอาตัวเมียนี่ เจ็ดพันห้าเด้อตัวนี้เจ็ดพันห้า ตัวเมีย เอาถูกถูก ถูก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  น้อยน้อยถูกถูกอืม
ค่ะ
อืมเดี๋ยวเด้อยายนางกำลังต่อ สี่พันหาน้อยๆเนี่ยโอ้ยตัวผู้นะ ตัวผู้หรือตัวเมียตัวผู้นะครับนี่
ตัวผู้ค่ะ
อืมเอา ทางไหนอีกยายนางเบิดแล้วบอก
นี่ละไอ้แม่น
โอ้ แม่ยาวๆเนี่ยก็แม่นบ่นี่
ตัวนี้ก็งามนี่ก็แม่ได้
อืมได้ลูกมาจากตัวแล้วครับนี่
ลูกตัวหนึ่ง
โอ้ใส่ละ
แม่ลูกนี่สามหมื่นห้า
โอ้ลูกแม่ลูกสามหมื่นห้านี่ลูกเพิ่น
เออแม่ลูกสามหมื่นห้าไอ้
อันนี้ลูกเพิ่นเนาะนี่ลูกตัวผู้เด้อนี่เด้อ
สามหมื่นห้ากันต่อรองกันได้
ลูกลูกแรกเพิ่นบ่ยายนาง
ลูกแรกเพิ่นพ่อไอ้
โอ้เป็นตัวผู้ เป็นตัวผู้เด้อครับนี่แม่เพิ่นแม่กับลูกสามหมื่นห้า ต่อได้สามหมื่นห้าแม่ก็ได้ร้อยสี่สิบบวก
จ้า
เกือบห้าสิบพุ่นละเนาะหางกันยาวเอาลูกแรกเด้อครับเด้อแม่นี่
ลูกแรกค่ะ
แข้งขารับประกันให้
ประกันให้เลย
อืมรับประกันเลยได้ลูกเพิ่นสามหมื่นห้า
ค่ะ
เอาสามหมื่นห้าแม่ลูกเด้อครับเด้อ แยกบ่แม่นั่ง
อันนี้ก็ค่ะแยกค่ะ
แยกอยู่บ่โอ้แยกก็ได้เนาะ
แยกกันได้
แยกก็ ลูกเพิ่นประมาณ
แปดเดือน
อืมอ่าอ่าถ้าแยกลูกเพิ่นประมาณ
ประมาณสิบเจ็ด
โอ้ประมาณสิบเจ็ดเนาะเอาโทรมาคุยได้เด้อแยกก็แยก ของแม่นางได้แม่ลูกสามหมื่นห้าครับคู่นี่แต่ว่าแยกก็แยก บัดนี้ชาโรเล่ลูกกินนมอยู่นี่
สร้างหาไอ้
โอ้เศร้าหาสูงร้อยสี่สิบขึ้นอยู่ดอก เอาแข้งขาดีเด้อชาโรเล่
น้ำเล่าในพญาดา
ชาโรเล่ ชาโรเล่ลูกตัวที่ไหนพญาดานี่ โอ้ลูกตัวที่สองตัวเมียอย่างดีตัวนี้ ลูกตัวเมียกำลังกินนมแม่อยู่นี่ตาชมพู่ สีไหมทองแม่เพิ่นเด้อร้อยสี่สิบอืม นี่ลูกเพิ่นเด้อ ราคาเท่าไหร่ล่ะยายนั่ง เศร้าหาโด้แม่กับลูกเด้อชาโลเล่นี่สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าพันครับลูกกำลังกินนมลูกตัวเมีย เป็นลูกตัวที่สองเนาะ
ค่ะ
ลูกเพิ่นก็สิประมาณจัก
ทำไมหน้านิ้วกิ้วงอแล้วฝนมันตก
สองเดือนสองเดือนเนี่ยลูกเพิ่นเนาะประมาณนี้แหละ สองหมื่นห้าเด้อ โคมนี่เท่าไหร่ยายดานี่
ต้นนี่สิบห้าไอ้
เอาสิบห้า ลูกตัวที่สองบ่ยายนาง
ตัวที่สอง
สองหรือสาม ลูกตัวผู้ สีคือแม่ออกแดงแดง
ค่ะ
ออกแดงแดงเอา ลูกตัวที่สองนี่แหละครับนี่แม่เพิ่น เอาเม็ด อืมจักสามสิบห้าขึ้น กำลังกินนมอยู่หางกับยาวอยู่แม่นี่เด้อแม่ลูก ราคาเท่าไหร่ล่ะเนี่ยนั่งแม่กับลูก
ไอ้หมื่นห้าพัน
โอ้หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน
ไม่ได้ค่ะ เขาให้สิบสี่สามร้อย
หนึ่งหมื่นห้าพัน
จ้า
โอ้โหดีเว้ย มาหากล้องอย่างดี อยากเข้ากล้องเลย นางเอกอยากเข้ากล้อง
สิบสี่ห้าร้อยได้แต่
กลัวไม่กลัวกล้องไม่กลัวคนน่าเลี้ยงครับ
ไม่กลัวกล้องค่ะ ไม่กลัวกล้อง
อืม น่าเลี้ยงเลย หมดแล้วนะเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้นี่โคมนี่โคมนี่เอา
ค่ะ
โอ้เหลือโคมนี่มาได้บ้าง เหลือโคมนี่นะครับเด้อนี่เอาสี เท่าๆนี่ล่ะอืม นี่ลูกเพิ่น มันคือขี้ข้านลูกจะได้ฝนตก ลูกตัวผู้โอ้ย
ว่าลูกน้อยก็ท่ายไปเดี๋ยวนี้ ท่ายว่าลูกน้อยๆไป
ทายเอาหมด มีขวางหน้าทายหมด
มีขวางหน้าทายหมด
พ่อใหญ่สอน
ครับ
พ่อใหญ่สอน
ครับสวัสดีครับโอ้ย
โอ้ยโดนแล้วบ่เห็นกันนี่
เฮ้ยเฮ้ยมัน
ไปอยู่ทางใดมา
มันไม่เป็นสามสี่เดือนแล้ววะ
ไปอยู่ทางใดมา อืม
ผมบ่ อยู่นี่ผมอยู่นี่แหละอยู่กุดว่าให้ละ
เจ็บ โอ้อยู่คนว่าเนาะ อันนี้แม่ลูกลูกตัวผู้เด้อเอาแม่ร้อยสามสิบ ลูกตัวที่สองเพิ่นมั่งนี่เนาะ
ลูกเจี๊ยบมันเนี่ย
ลูกตัวที่สองบ่ครับนี่
ลูกสองครับลูกสอง
โอ้ลูก ลูกสองเนาะ น้องยายสอนลูกตัวที่สองเด้อ ตัวผู้ลูกตัวที่สองอืม
เปิดเลยราคา
ราคาเท่าไหร่ล่ะเนี่ยดา
ตัวไหนค่ะ
สิบห้าห้าร้อย
หกไอ้
โอ้สิบหกบ่ สิบหกนะครับเด้อ
ลดได้เยอะสิบห้าเก้าร้อยก็ขาย
<laughs> หนึ่งหมื่นหกพัน
หนึ่งหมื่นหกพัน
อืมหมดแล้วเนี่ยนางมานี่ เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ห้าหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหก
สองสองหนึ่งเก้า
สองสองหนึ่งเก้า
ค่ะ
เอาอยากได้โทรมาหาแม่ใหญ่นางอำเภอห้วยพึ่งกาฬสินธุ์เด้อ
สาวแก่ค่ะ
เอานี่ ขอบคุณหลายได้นางเอาพ่อใหญ่สอน
ครับ
วันนี้ได้อะไรมา
โอ้ยผมมาเพิ่งมาหางัว
เพิ่งมาหางัว คือเว่าไทยแต่
ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้เลย เว่าไทยอีกนะคือ
กำลังหาอยู่
คือมวลเนี่ยเว่าไทยอีกนะ
ครับครับครับ
กำลังหาอยู่
กำลังหาวัวอยู่
กำลังหาวัวอยู่
ครับ
ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้เลย
อืม
ตัวที่ถูกใจยังไม่มี
ยังไม่มี อยากได้ตัวแบบไหน
ตัวอ้วนๆแบบนี้แหละ
ตัวอ้วนๆแบบไหน โอ้ตัวอ้วนๆอันนี้ของแม่ใหญ่หู
แบบนี้แหละ เท่าไหร่แล้ววะ
ไออันนี้ โอ้ผมลืมเหรอหมื่นสามมั้ง
โอ้
หมื่นสาม ใหญ่หูเท่าไหร่ก็ อืมนี่ อืมหมื่นสองห้าร้อย อืมเอาต่อแม่หูเด้อ ยายสอนต่อแม่หู
ต่ออยู่
ครับ อ่าจบคลิปที่สองไว้เพียงซ้ำนี้ได้ครับ จะไม่คลิปที่สามอยู่ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ